มูลนิธิยังมีเราร่วมกับปตทนะครับมีข่าวดีมาบอกน้องๆม.ปลายตุลาคมนี้นะครับ ห้ามพลาด Kids Eco Camp ค่ายเยาวชนรักโลกอบรมเสริมความรู้เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลอ่าวไทยสามวันสองคืนนะครับซึ่งเพิ่งจะมีการแถลงข่าวไปนะครับเป็นเป็นกิจกรรมที่ดีมากที่ทางปตท.ตั้งใจจัดให้กับน้องๆนะครับ
มูลนิธิยังมีเราร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จุดพลังคนรุ่นใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม รักโลกรักทะเล กับโครงการ Kids Eco Camp เยาวชนรักโลก เปิดรับสมัครนักเรียนมัธยมปลายทั่วประเทศ เข้าร่วมค่ายอบรมเรียนรู้จริง ผ่านห้องเรียนธรรมชาติ พร้อมปลูกจิตสำนึกการเป็นนักอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งอ่าวไทยอย่างยั่งยืนจากรุ่นสู่รุ่น เริ่มเปิดค่าย ตุลาคมนี้ที่จังหวัดระยอง และจังหวัดสงขลาในพิธีเปิดโครงการได้มีคุณชยธรธนวรเจตน์ประธานมูลนิธิยังมีเรา ร่วมด้วยคุณสรยาประทุมวงศ์ผู้จัดการสังกัดฝ่ายสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร ปตท.และนางชยานันท์ภักดีจิตรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ มีการสนทนาพูดคุย Special Talk ในประเด็นทางรอดทางรักท่ามกลางวิกฤตโลกร้อนทะเลเดือดโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคักสนุกสนานกับกิจกรรมพิเศษที่มีตัวแทนนักเรียนต้นกล้าคนรุ่นใหม่จากหลากหลายโรงเรียนมาร่วมทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ เก็บขยะริมสันเขื่อนอ่าวไทยและร่วมฟังการเสวนาในหัวข้อรักทะเลอย่างไรให้ยั่งยืนโดยมีแทนทะเลนักศิลปะสิ่งแวดล้อมเรื่องทะเลนกอุศนีและพีเคภัสกรมาร่วมแชร์ประสบการณ์และพูดคุยแลกเปลี่ยนวิธีการอนุรักษ์ธรรมชาติและให้น้องๆนักเรียนทำเวิร์กช็อปเปลี่ยนขยะทะเลให้เป็นงานศิลปะสวยงามแบบจับต้องได้ใช้ประโยชน์ได้จริง
ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆที่เข้ามาวันนี้มาร่วมในกิจกรรมนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีน้องๆจากทั่วประเทศเลยที่เราจะเปิดรับให้มาร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมในวันนี้เป็นการเปิดตัวนะครับ Kids Eco Camp นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมแรกที่ทางมูลนิธิยังมีเรานะครับได้ทำในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางปตท.ก็ดีนะครับหรือว่าทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานอีกหลายๆหน่วยงานที่มาร่วมกัน
สนุกมากๆเลยค่ะ ได้แบบว่าเก็บขยะช่วยเหลือธรรมชาตินะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้หลาย ๆ คนมามาแบบว่ามีประสบการณ์เหมือนหนูค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ การมาครั้งนี้เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกของพวกเราด้วย เพราะว่าการที่เราจะรักโลกอะครับทุกคน ไม่ได้ทำกันง่าย ๆ เราต้องเริ่มจากการจิตสำนึก แล้วก็ปลูกฝัง แล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของมันด้วยครับ ผมอยากให้ทุกคนมากันจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการมาในครั้งนี้จะ benefit ทุกคนแน่นอน
ก็อย่าลืมนะคะมา Kids Eco Camp กันลองสมัครกันมาดูเยอะๆนะคะ
ค่าย Kids Eco Camp เยาวชนรักโลก เปิดรับสมัครนักเรียนมัธยมปลายทั่วประเทศ โดยมีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน หนึ่งร้อย คน จะได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย โดยสามารถสมัครออนไลน์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ที่ Facebook มูลนิธิยังมีเรา หรือสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า